โดนอะไรครับนะ
จบครับ
โอ้โห ใจเย็นครับนะใจเย็นครับ
แปดปอนด์ครับมาดูกันเขาจะแดกไหมสภาพหมายอย่างนี้
โอ้ยเหยื่อเหยื่อเหยื่อใครครับเหยื่อใคร
รำพ่อหมดครับ
โอ้โห ของเขาแรงจริงนะครับ
สุดครับสุด ไม่ใช่แรกๆนะครับ
ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เย็นครับเย็นเย็นดึงแบบนี้จะไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้อยู่พันสองได้ห้าพัน นี่นะครับเขาตบประมาณผมไว้ผมเลยมาลองดูกัน
อ๋อใครใครครับใคร
พอหมดฝ่ายน้ำครับเขาบอกว่าสปิวไม่มีโอกาสได้กินไหมอย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ก็เลยมาลองดูครับ
เป็นไงบ้างครับนะนะ
ขิงชิบหาย ยังชะล่าใจไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเอาแล้วเอาแล้ว
ให้ได้นะครับให้ได้นะครับ
จะพยายามครับ
เดี๋ยวอายเขาเดี๋ยวอายเขา
ไม่อายใครครับโดนด่าแน่ โดนตบด้วยนะครับ ไม่น่ากินสปิวเลยน่าแดกเหนียวชิบหาย เอาสุด ไม่น่านะถ่ายเลยครับ
ไม่เป็นไรครับรอได้รอได้
ได้รอผมหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยสุดยอด สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โห อันนี้เขาเรียกของจริงของจริงของจริงครับของจริง โอ้โห
น้าเขากล่าวไว้ครับว่าไม่มีโอกาสได้
เก่งครับเก่งยอมรับยอมรับยอมรับยกให้สองนิ้วครับสองนิ้วสองนิ้ว โอเคนะครับ
ดูป่าครับ ดูครับไปนี่ครับ สายแปดปอนด์เบ็ดเบอร์หกเหยื่อรำพ่อหมดครับ
โอ้โหสุดยอดจริงครับสุดยอดจริงครับ
ตึงเปี้ย
ขอบคุณครับ
เอาละครับโดนแล้วนะครับ ตัวที่สองครับ เอาไงเอาไงเก็บไหม เก็บไหม ให้ช่วยเก็บไหม เดี๋ยวเดี๋ยววางกันนะ ฮะ เปิดยาวเลยนะ เปิดเปิดเปิดวิ่งยาวเลยนะ เปิดแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
เฮ้ย กินอยู่นู่นเหรอ
ไม่ใช่มันดึงยาวเข้ามา
สุดยอดครับ
เหยื่อที่ใช้นี่ตัวไหนครับเนี่ย
อ๋อรำพ่อมดครับ
มารำพ่อมดทำงานน่าดูครับวันนี้
อันนี้มาลองเทสดูแค่หมักประมาณสองวัน
บ้า
เดี๋ยวกะว่าจะหมักไว้สักสองอาทิตย์หรือสิบห้าวัน แล้วผลมันจะออกมาเป็นไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาติดตามยาวๆกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ระวังครับระวังเบ็ด ปลดเบ็ดก่อนก็ได้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ
อืมใส่สวย
โอเคขอบคุณครับ